รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์ตั้งแต่ปี 2555 นะครับ แล้วก็ได้เข้ารับการรักษาแล้วก็มียาหมอมาให้กินนะครับ ให้กินทุกวันนะครับ จนกระทั่งมารู้จักกาแฟแม่มดนะครับ ในปี 2563 นะครับ ก็คือปีที่แล้วเดือนมีนานะครับ ผมก็ดื่มคู่กับยาหมอมาตลอดนะครับ จนกระทั่งช่วงปลายปี 63 นะครับ ผมไม่ต้องกินยาหมอแล้วนะครับ ผมไม่ต้องกินยาลดกรดยูริกนะครับ ไม่ต้องกินยาแก้ปวดเกาต์นะครับ ด้วยนี่ครับ แม่มดคอฟฟี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อาหารเสริมนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ที่ทั้งรสชาติกลิ่นหอมนะครับ และก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ โรคเกาต์ผมตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ต้องกินยาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินเหินได้สะดวกมากนะครับดื่มแม่มดคอฟฟี่อย่างต่อเนื่องนะครับ จึงเห็นผลชัดเจนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ จากแม่มดออนไลน์นะครับ